สบายดี ยามเช้าๆ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน พ้อกับช่องครูอัมพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าก็สิแดดๆ กลางคืนก็ฝนตก แต่ว่าบ่แฮงเนาะ ยามเช้ามาก็แดด ลูกซาวไฮ่ซาวนา หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน มื้อนี้ก็ดำไฮ่ดำนาพี่น้อง ตากล้ากะตากระจอกกระแจก อันนี้ดางขังไก่ ไก่มันบินเนาะ ไก่บินเข้า ฝนตกกลางคืนมากะน้ำกะบ่มีนะ ไฮ่นากะได้ จักสิเฮ็ดจั่งใดแหละ ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งเหนือ ฝั่งกลาง ฝั่งใต้ เป็นจั่งใดเนาะ คือกันกับบ้านข้าน้อยอยู่บ่ บ้านข้าน้อยฝนตกเบิดคืน แต่บ่มีฝน บ่มีน้ำในไฮ่นาเนาะ เพราะว่าดนแล้วมันบ่ตก มาตกเมื่อคืนนี้ อันนี้ก็ตะกร้าตกใหม่ หากะได้ห้าคืน เป็นจั่งใดน้องหมวย เซาแล้วบ่ เจ็บหลังปวดแอว เจ็บแข้งเจ็บขา เจ็บกะต้นกะโตนางวะ เพราะว่านางหลกกล้าวานนี้ว่าซั่น
สวัสดีพี่น้อง
ผู้เดียว ป้อ สิแล้วละได้นี่นะ <laughs> สิไวซะอย่าง กล้ากะพอดีดำ งามๆ กล้ากะ หาขาวซัวอยู่ ดำแล้วนี่นะ เฮ็ดอะไร มื้อนี้ก็มื้อปะกงแหกพี่น้องเอ๋ย แต่ว่ามันบ่เห็นหน้าเห็นตาน้องหมวยปานใดดอก มันดำบ่ ต่อก็แสงแดด มันมืด สิแล้วแล้ว ทางนั้นน่ะแม่นุ่น แม่นุ่นกับข้าน้อยเองนี่ล่ะ แต่ว่าข้าน้อยก็ขึ้นไปแอ่นเอาโทรศัพท์ ลงมาผัด มาแต่เช้าโพด สากโทรศัพท์ไว้ไฟดับ เป็นจั่งใดแม่น้องนุ่น สู้บ่ สู้บ่ สู้ว่าซั่น จั่งใดล่ะเนาะ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน โอ้ย ຂ້ອຍຊິ ສູ້ຊິຕາຍຊິຍັງບໍ່ໄຫວນ້ອງມວຍວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍ ນ້ອງມວຍຊິໄວເນາະ ບໍ່ໄປຕ້ອງໄປແຂ່ງກັບລາວກໍໄດ້ເດີ້. ແລ້ວ ບໍ່ມີໃຜກ້າແຂ່ງດອກກັບນ້ອງມວຍນີ້. ປີນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ດູດດຳ ກະອີກບໍ່ດົນດອກ ຄັນຝົນບໍ່ມາກໍໄດ້. ອັນນີ້ຕົ້ນໝາກເຜັດຂອງພໍ່ອະງຸ່ນ ເພິ່ນປູກ. ເບິ່ງແມ່ ເບິ່ງອັນນ້ອງມວຍດຳນາ ມື້ນີ້ກໍໄດ້. ນາງວ່າຟ້າວແລ້ວຟ້າວຂຶ້ນໄປວ່າຊັ້ນ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ພ້ອມກໍໃຫ້ພ້ອມວ່າຊັ້ນ. ແຕ່ລະປີນະ ຕ້ອງໄດ້ພ້ອມກ່ອນຈັ່ງໄດ້ລົງນາ ປີນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕັ້ງໂຕວ່າຊັ້ນ. ປ້າ ຜູ້ດຽວ ລາວເຮັດໄຮ່ໜຶ່ງເສັດ <laughs> ບໍ່ໄດ້ທຳມະດາ ຊິໄວສະຢ່າງ. ຕົກມາອີກມື້ນີ້ເນາະ ຕອນບ່າຍ ຄືຊິຄັກ ໄດ້ນ້ຳເຕັມໄຮ່ເຕັມຄັນນີ້ ກະດຳແລ້ວແລ້ວບາດນີ້. ທາງນັ້ນເຂົາເຈົ້າຍັງໄຖຫຸດ ທາງນີ້ດຳແລ້ວ. ໄປເບິ່ງແມ່ນ້ອງນຸ່ນດຳນາ. ໂອ້ ເນາະ ໝາກຫຸ່ງເພິ່ນນີ້ ສົມພໍວ່າບໍ່ໄດ້ປິດໃບອີ່ຫຼີ ມັນເຜື່ອຍລົງ. ຈູດອັນນັ້ນກໍຊິໄຄ ມັນຫຼາຍໂພດ. ໂອ້ ໝາກຖົ່ວຫາກະອອກງອກ ນີ້ຫາກະແຕກ. ປູກທຸກຢ່າງພໍ່ອະງຸ່ນເນາະ. ໂອ້ ທາງນັ້ນກໍໝາກຫຸ່ງ. ຈະເວົ້າຫຍັງໄວ້ຢູ່ຊັ້ນ ຈະເວົ້າຫຍັງ ຈະບະຫຍັງບາດ.
ສອງຄົນກັບຄົນໜຶ່ງ
<laughs> ແລ້ວຜູ້ດຽວຕິ. ເອົ້າ ແບບບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໂຕເລີຍເນາະໝໍນີ້. ໂອ້ ໄຮ່ນາຂອງລາວດຳບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນໃດ ບໍ່ໄດ້ໄຮ່ນ້ອຍເດ້ລາວດຳ ນ້ອງມວຍ. ປ້າ ຕະກ້າເນາະ ເບິ່ງລົດ 10 ກວ່າຕາ ມັນຕຶງຢູ່ ທຳຊິດຳນາກໍໄດ້ ເປັນເດືອນກໍບໍ່ແລ້ວ ດຳແຕ່ກ່ອນໝູ່ກໍໄດ້. ແມ່ນຸ່ນເອີຍ ຢ້ຽມແລ້ວໄດ້. ເອົ້າ ແລ້ວແລ້ວນະ ອັນນ່ະ ແຊ່ຢູ່ໃສກາ ສຸກໄປແຊ່ຢູ່ຕາມພຸ້ນແຫຼະນາງເອີຍ. ມັນບໍ່ມີອັນນັ້ນ ບໍ່ມີນ້ຳແຊ່ໄດ໋. ຕາມັນຍັງວ່າໄດ້ ມັນມີນ້ຳ.
หิ้วไปโลด ส่ำที่หิ้วได้ เอ้า หิ้วมาดำบ่ซั่นน่ะ อ๋อ คิดว่าสิขึ้นซะดอก แสดงว่าก็บ่ได้แล้งน้ำใจซั่นน่ะ <laughs> คนงามใจก็งามเนาะน้องหมวย บ่ได้ธรรมดา หน้าก็ใหญ่ ใจก็ใหญ่ อ่ะ ให้มาดำ มาดำแล้ว แล้วก็ขึ้น
โอ๊ย หัวโปมือข่อยแข็งเบิดเลย
เอ้า หัวโปมือแข็งว่าซั่น หัวโปมืออ่อนมันก็ปักบ่ลงแล้วว่าลูก
หน้าแข็ง
อ๋อ หน้าแข็ง เจ็บหัวโปมือ ตะกี้ว่าสิได้ออกนาสวนมันได้มื้อนี้ว่ะ ดำนาบ่ปิ่นหลังมาหาหมู่เนาะ หมู่น่ะเว้าแหว่งๆ อยู่ ก็ปิ่นหน้าเลย เออ
ก็ปิ่นหน้าขึ้นทางฟ้า
เออ โอ้ องุ่นบ่มาเนาะ พอให้ฮ้องเพลงให้ฟังนี่ ขึ้นไปน่ะ ย่านเพิ่นได้ยินเพิ่นฮ้องเพลงเซ้ย
บ่มีหมู่มาหลิ้นบ่
จักยัง เว้าอยู่ ฮ้องเพลงอยู่ในบ่อนนอนน่ะ สองเอื้อยน้อง น้องแว่แว่นำน้องกะ
คักเนาะ อันนี้ดำนับ นับกะ
นับต้นกะอยู่ติ มื้อแรก มื้อทำอิด มื้อปักกกแฮกเลย มื้อนี้ก็ได้ ปีกายก็ปักกกแฮกสองไฮ่ ปีนี้ก็ปักกกแฮกสองไฮ่
แม่นนะ ได้สองไฮ่
เออ สองไฮ่เทิง ปีกายนี่ก็ได้ ปีกายตะกร้าคือบ่ได้หลายปานนี้ แม่นบ่ บ่ได้หลายปานนี้เด้ปีกายนี่ เออ มีอยู่ลุ่ม มีอยู่ลุ่มเถียง
บ่
มี ตะกร้าอยู่ใต้เถียงปีกายนี่ น้องหมวย
บ่นะ เอ้า อยู่ใต้เถียง
ฮะ
ปีทำอิด ปีกายนี่
ปีกายนี่
ปีทำอิดนั่น โอ้ย
นี่ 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 อยู่ใต้เถียง
ปีกายนี่ลงไปดำนี่นี่
เออ ปีกาย
คันบ่จื่อเฮ็ดเถียง
เพราะว่าตะกร้าคันตาอันซุ่มหน้านั้นเด้ มันต้องหลาย
บ่ ปีข่อยมาทำอิดพุ้นตะกร้า
อยู่ไส
ทำอิดน่ะอยู่หั่น
ทำอิดอยู่หั่น ปีที่สองน่ะอยู่ใต้เถียง
มันมี 2 ปีตกใน
เออ เออ ปีทำอิดน่ะอยู่กกขาม ปีกายนี่ใต้เถียง ปีกายนี่ เถียงกันได้พี่น้อง <laughs> ลืม พากันเถียงกันนั่นแหละ มันจั่งม่วนได้ดำนาก็ได้ โอ้กินสมมาเคาะเมื่อนี่นะ ให้ไว้เมื่อเอ้ยแล้วเราก็สิพาไปปักซอง
ไปทำอะไร
ทางบ่เปื้อนบ่เนาะ
เพื่อนนั่นแหละ เพื่อนก็ย่างไป
บ่ไปก็อย่าทางแห้งจังไป
แต่ว่ามองที่ต้มเลยฮะ บ่ได้ทางแหงก็ใจขาดเธอคน
อ้าว เฮ็ดได้ซะนะ ทางเปื้อนเด้
มาอยู่ปีทำอิฐนะบ่เคยดำนาจะเขือไปดำนาไปดำนารับจ้างบ้านยังก็ไป
อืม
บ้านน้องผือ
อืม
เน็บกะใส่ขี้แห้ง
<laughs>
เนี่ยผัดปินคักอีก
มีหน้ากับหลัง <laughs> เออเราดูประสบการณ์เป็นอะไร
ดำนาบ่เป็น
อืม
ของอยู่บ้านบ่เคยเฮ็ดนา
อืมเฮ็ดหยังอยู่บ้าน
ก็มา ก็มาเฮ็ดอยู่พี่
อยู่บ้านเฮ็ดหยังจะว่าบ่ได้เฮ็ดนาเฮ็ดนา
ปลูกกาแฟเฮ็ดสวนกาแฟ
โอ้มีสวนกาแฟพู
อืม
โอ้ ปีนี้ฟ้าลงไปยามหน่อยเด้อ
ได้
สิมายามสวนกาแฟเป็นอะไรวะกาแฟนี่ เนาะน้องหมวย
หาเงินก่อนหาเงินขาดรถ
อ้าวหาเงินค่ารถอาจารย์ค่ารถมันแพงบ่100,000ฮอดบ่
บ่ฮู้เดือนนี้แต่เก่านะฮอด
แต่เก่าฮอด
เดือนนี้น้ำมันมันแพง
สงสัย140,000 <laughs> หรือว่า150,000ค่าที่บ่ น้ำมันแพงอีหลีไปซื้อน้ำมันว่าในลิตร23,000กระส่วนได้นะ บ่แม่นแอดซังนะจ๊ะ แอดซังจนใส่25อัตราเงินกับเฟ้อ100 50,000
60แล้ว
บ่ได้ธรรมดา
วัน60
วานนี่60บ่100 60,000พูโอ้สิขึ้นฮอดแสนบ่จังเนาะ
โอ้โอ้
อืมคักแน่นะ โอ้คัน100,000นี่บ่ฮอดเนาะบ้านนี้นะบ้านนี่
อืม บ่ฮอด
จักเดือนแล้วบ่ได้เมื่อบ้านเจ้านะ
ปีปลายนะ
อืม ปีปลายแล้วเนาะ อีฉันอยู่ไม่ได้เลย
ถ้าอยู่บนนะอากาศมันเย็น
อืม บ่คืออยู่พี่ดิ อยู่พี่ฮ้อนเนาะ คันอยู่พี่แดดอยู่พุ่นน่ะบ่แดดบ่หรือแดดคือกันแต่ว่ามันเย็น
แดดคือกันแต่บ่ฮ้อน
อืม
แดด แดดก็อยู่ได้
อืมมนุษย์หน้าขาวเด้อเดียวนี่นะ
โอ้ยเคินเด้บ่มีเงินให้
นี่ได้หน้าขาว
ย่อไม่ได้ หาคอยเด้อคอยไปดำนารับจ้าง
<laughs>
ถ้าไปดำนารับจ้างจังเอา
ย่องแม่นุ่นไปนี่แหละเฮ็ดได้ซะ
ที่นาก็สิบ่ดำนาเนาะ
อืม จักหน่อยเพิ่นสิบ่ดำนา น้องมวยน่ะสุดแล้วมาไวแท้เนาะน้องมวยสงสัยอยากไปปักซองแห้งอยู่ โพดโพ ไปหยังเกาะปักซองน่ะ อยากไปน่ะ อยากให้มันพาไปเต้งหึงน่ะ
ไปเบิ่งซื่อ
เออไปเบิ่งแบบไปอีลงชมวิว
เครื่องก็แพงเนาะน้ำมันก็แพง ยังอยากไปอยู่ ไปก็ไป
ความฝันเป็นจริงแล้ว อยากใส่ของแพงๆตอนนี้ก็ได้ใส่ตามความฝันแล้ว
เออ ได้ใส่ความอันได้ใส่ของแพงเลยติ แต่ว่าเงินน่ะติบ่มีเนาะ โพด
อยากใส่ของแพงๆ ย่างแต่ไม่ได้โรย
ให้แต่บ่รวยติ หมวยจักทดออกงามใดเนาะดำนา
อันนี้นะ นับเอา
เมนูน่ะนับต้นเขา ว่าใส่นี่จักต้น <laughs> น้องมวยน่ะว่าตัวถอนออกถอนออกถอนออกจิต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 แล้วเราเฮ็ด วันที่เท่าไรบอกมันนี่วันที่16 เนาะ
6 หวยไทย
ที่16เดือน6
2022สิ
2022
2026แล้วได้
แสดงว่า วันจันทร์นี่เขาก็เซ็งได้นี่เนาะม.4
แต่เก่าม.4นะสิงเลยได้
ยัง
เสียงแต่วันที่10ปลายพู้นวันที่10ปลายเดือน6ปีนี้คือนานเสียงเนาะ
นี่ก็16 17 17 18
กล้าอยู่บ้านแล้วอยู่บ้านวันที่13นะเขาเสียง
19 ปีนี้มันบอกคือเก่า โควิด
โควิด
บ่ลายใหญ่ห่างพี่น้องเอ้ยสิไปหิวมัดกะออกให้แต่น้องมวยก่อน สิแล้วแล้วนะ อย่าลืมพี่น้องเอ้ยกดเป็นกำลังใจให้ครูอามแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ จังไดแหละ
หน้ามาลุงปิ้งปิ้ง
ถ้าว่าเว้า จ้าเนาะบ่ ของบ่แค้ว บ่ม่วนบ่หยังกะขอโทษขออภัยนำหลายๆ ขนาดสิ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ยให้พี่น้องคอมเมนต์มาได้เนาะ มื้อนี้เฮาก็ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ มื้อหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งไฮ่เบิ่งนานี่แหละ เฮ็ดแนวใดแหละเนาะ ลูกชาวไฮ่ชาวนา ก็ได้เบิ่งตามหน้าไฮ่หน้านานี่ล่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า พี่น้อง สบายดี